เพนิซิลินยาปฏิชีวนะเพื่อมนุษยชาติที่เกิดท่ามกลางสงคราม หนึ่งในสิ่งที่ถือว่าขัดแย้งกันเองมากที่สุดของสงครามก็คือบ่อยครั้งมันนำไปสู่ความก้าวหน้าครั้งสำคัญด้านเทคโนโลยีและก็การแพทย์ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างมาก และบางกรณีก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ด้วยเช่นกัน ตัวอย่างที่โดดเด่นของสิ่งนี้ก็คือการพัฒนายาเพนิซิลินระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งต้นทศวรรษนะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั้น การติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นผลจากการบาดเจ็บหรือว่าเชื้อโรคมักได้ รับการรักษาด้วยซัลโฟนาไมด์ซึ่งมีประสิทธิภาพเมื่อใช้รักษาคนไข้ในบางสภาวะ แต่ไม่ใช่ในกรณีติดเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัส จึงมีการทำวิจัยเพื่อพัฒนายาตัวใหม่ ซึ่งทำงานบนหลักการที่ว่าจุลินทรีย์บางชนิดอาจฆ่าจุลินทรีย์ชนิดอื่นได้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ศาสตราจารย์วิลเลียมฟอรีและก็แอสเซน ผู้ลี้ภัยชาวยิวจากนาซีเยอรมัน จากสถาบันนะครับพยาธิวิทยาออกฟอร์ด เริ่มสำรวจสิ่งที่มีคุณสมบัติต่อต้านแบคทีเรียในสารอินทรีย์หลายชนิด รวมทั้งเพนิซิลินโทนาตัม ที่อเล็กซานเดอร์นะครับเฟลมิงได้บันทึกเอาไว้เป็นคนแรกเมื่อ สิบ ปีก่อนหน้านี้ ในฐานะนะครับหัวหน้าทีมของหมู่แพทย์ทหารบกอังกฤษ เฟลมิงนะครับได้เห็นทหารจำนวนมากเสียชีวิตจากการที่บาดแผลติดเชื้อในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาเห็นว่ายาฆ่าเชื้อโรคได้ฆ่าระบบป้องกันตามธรรมชาติของมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะฆ่าแบคทีเรีย โดยเฉพาะในบาดแผลที่ลึก หลังสงคราม เฟลมิงกลับไปยังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ในลอนดอน ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เขากลายเป็นศาสตราจารย์ด้านแบคทีเรียวิทยาของโรงพยาบาลแห่งนี้ และที่นี่เอง ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังในภายหลังว่า เขาค้นพบยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียโดยบังเอิญ เมื่อกลับจากการหยุดพักผ่อนเขาสังเกตเห็นว่าในกลุ่มของเชื้อจุลินทรีย์สเตฟิโลคอคคัสที่เขาเพาะขึ้นมาบนโต๊ะทำการทดลองของเขา ถาดเพาะเลี้ยงถาดหนึ่งปนเปื้อนเชื้อราที่ฆ่าสเตฟิโลคอคคัส เขาระบุว่าเชื้อราดังกล่าวมาจากตระกูลเพนิซิลเลียม ในตอนแรกเขาเรียกว่าราน้ำหรือว่าน้ำรา แต่ต่อมาในวันที่ เจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เขาก็ตั้งชื่อมันว่าเพนิซิลิน เฟลมิงตีพิมพ์การค้นพบของเขาในปีเดียวกันนั้น แต่บทความของเขาได้รับความสนใจเพียงเล็กน้อย และในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผลที่ได้จากการค้นคว้าของเฟอร์รี่และก็เชน และผู้ช่วยของเขาเกี่ยวกับฤทธิ์ของเพนิซิลิน ที่มีต่อการรักษาภาวะติดเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสนั้น เพียงพอที่จะทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะดำเนินการขั้นต่อไป นั่นก็คือทำการทดลองทางคลินิก สิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่การติดเชื้อแบคทีเรียที่รุนแรงที่สุดก็สามารถควบคุมได้โดยเพนิซิลลิน โดยไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยใดๆทั้งสิ้น แต่โชคไม่ดีที่ในห้องทดลองนั้นสามารถผลิตเพนิซิลลินได้ในปริมาณน้อยมาก ขณะที่การติดเชื้อแบคทีเรียในร่างกายเพียงแค่เคสเดียว อาจจำเป็นที่อวัยวะต้องผลิตเพนิซิลลินออกมาประมาณ หกร้อยห้าสิบ ลิตร หรือว่า สี่ร้อยสี่สิบ แกลลอน หนทางเดียวที่จะผลิตยาให้ได้ในปริมาณเพียงพอ คือต้องใช้ทรัพยากรของระบบอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้ความสามารถสูงสุดทางอุตสาหกรรมของอังกฤษทำงานเต็มกำลังแล้วในการผลิตเวชภัณฑ์และก็ยาเพื่อตอบสนองความต้องการในช่วงสงคราม โชคดีที่มีการติดต่อทาบทามไปยังมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ของสหรัฐอเมริกา นำไปสู่การพบผู้ผลิตยาที่เหมาะสม เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มีการผลิตเพนิซิลลินเต็มกำลังในสหรัฐอเมริกา และมันก็ถูกนำมาใช้ในภาคสนามครั้งแรกที่แอฟริกาเหนือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม การใช้เพนิซิลลินมีผลกระทบครั้งสำคัญต่อขั้นตอนการผ่าตัดในสนามรบ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองคืบหน้าไป ในบางสนามรบนั้น เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศ เช่นพม่า และความห่างไกล หรือว่าความเร็วของสงครามทั้งที่เคลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลัง อย่างเช่นสนามรบในแอฟริกา ทำให้ยากที่จะผ่าตัดผู้บาดเจ็บในสนาม จนกว่าจะเคลื่อนย้ายพวกเขาไปยังโรงพยาบาลของฐานเสียก่อน ในพม่าการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ อาจใช้เครื่องบินชนิดเบา แต่อากาศที่เลวร้าย หรือการโจมตีของศัตรู อาจทำให้ผู้บาดเจ็บไปถึงโรงพยาบาลล่าช้ามาก ดังนั้นจำเป็นต้องดำเนินการผ่าตัดในระดับที่เพียงพอที่สนามก่อนเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยอยู่ในภาวะทรงตัว พอที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ระหว่างการเดินทางไปยังโรงพยาบาล ยาปฏิชีวนะช่วยให้ผู้บาดเจ็บไม่ติดเชื้อ ขณะที่ผู้ป่วยกำลังรอการเคลื่อนย้ายหรือระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาล อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง และก็ฮาร์เวิร์ด เฟอร์รี่ ได้รับรางวัลโนเบลสาขาด้านการแพทย์ ด้านสรีรวิทยา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ร่วมกับเอนเชนด้วยนะครับ